ปรากฏการณ์ของพลเอกประวิตร ที่เดินทางไปประชุมสสที่ หนองคายเนี่ยมันบอกอะไร มันบอกถึงความคึกคักเอาเชิงสัญลักษณ์ก่อนก่อนนะ
นี่เชื่อเชื่อว่าคนออกแบบคอสตูมเนี่ยเขาอยากให้เห็นความสดใส ลาคอสใช่ไหมดูที่เสื้อ
เสื้อลาคอส
โอ้โหนี่
แต่ลาคอสแดงนะ
ก้อน <laughs> คอสแดงนะ
ลาคอสแดงนะพรรคพลังประชารัฐทุกคนใส่น้ำเงินหมดลุงป้อมใส่แดงครับ
อ๋อนี่นี่นะนี่นะ
หัวหน้าพรรคแดงครับ
ไม่ใช่หัวน้ำเงินเหรอ
เอาพรรคพลังประชารัฐน้ำเงินแต่หัวหน้าพรรคใส่เสื้อแดงครับ
โอ้โห
บอกอย่างเดียว ป้อมอ่ะกับแดงอ่ะ รักกันนะ
เพราะฉะนั้นหนองคายถึงแม้จะได้หนึ่งก็ยังเป็นพื้นที่สำคัญนะ
พี่วีดูคะแนน
ใช่ยังเป็นที่สำคัญของพลังประชารัฐนะถ้าเทียบปีหกสองเนี่ยเขาโอ้เป็นฐานที่มั่นเลยเพราะ
ใช่ ใช่
ไม่แปลกที่ลุงป้อมจะยึดหนองคายเป็นฐานที่มั่น
อ้าวแล้วหนองคายมีใครเป็นสสได้มาห้าหมื่นเจ็ดเนี่ยนี่เขตหนึ่งกระแสตระกูลพรพงศ์พรรคไหน
อืม
พลังประชารัฐครับ
นี่เป้าหมายของแผนนาคราชเนี่ยเดินสายสร้างฐานที่มั่นทางด้านการเมือง
อ่า
หวังกลับมาปักธงเต็มๆที่หนองคายสร้างความนิยมเตรียมคนลงเลือกตั้งนายกอบจรอบหน้า
ครับ อืม
ที่จะมีปลายปีนี้แหละ
ต่อมาคือประชาสัมพันธ์นโยบายพรรคพลังประชารัฐ ที่ ลุงป้อมเคยทำน้ำถนนพื้นที่สปก
ครับ
เห็นไหมล่ะ
อืม
เอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินและแก้ปัญหาเรื่อง ธนาคารคนจนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในช่วงเดือนสองเดือนน่าสนใจอย่างยิ่งลุงป้อม ที่เคยสงบ หายตัวไปจากสารระบบทางการเมืองอยู่พักหนึ่งกลับมาคึกคักเสมือนประหนึ่งว่า ปลุกชีพพรรคพลังประชารัฐ
จริงพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ไปไหนยังอยู่นะฮะ
อืม
เพียงแต่ว่าสีสันได้หายไปเยอะแต่สองสามวันที่ผ่านมาตั้งแต่ที่หนองคายหรือว่าที่ลาวเนี่ย
ครับ อืม
ทำให้สีสันของพลังประชารัฐนั้น สดใสมากขึ้นและสะท้อนว่าลุงป้อมกำลังจะกลับมาฟื้นอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง
ลุงป้อม ยังเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางด้านการเมืองครับนี่คือนิด้าโพล
ครับ อืม
สำรวจประชาชนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ
พบว่าใครบ้าง
ผู้ทรงอิทธิพล
นี่คือผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองของประเทศไทยครับ
อืม
ทักษิณชินวัตร สี่สิบสองจุดเก้า
อันนั้นชัดเจน
เศรษฐาทวีสิน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า
พิธา
พิธา สิบเจ็ดจุดสี่ พลเอกประยุทธ์ สิบห้าจุดหนึ่งไม่มีผู้ทรงอิทธิพลประมาณ
แพทองธารชินวัตร เก้าเปอร์เซ็นต์ นะและ
ลุงป้อมล่ะ
สุดท้ายลุงป้อม หกเปอร์เซ็นต์ ครับผู้ทรงอิทธิพลครับ
ลุงป้อมไม่ได้หายไปจากหน้ากระดานทางการเมืองเลยครับ
ครับ
และตอนนี้ปรากฏการณ์หนึ่งของลุงป้อมนับตั้งแต่ ป่าเงียบจากการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้สิ่งที่ลุงป้อมกำลังเดินส่งสัญญาณอยู่เรื่องหนึ่ง ไม่ทิ้งพรรคพลังประชารัฐครับ
ครับอืม
นี่เป็นตัวบ่งบอกอย่างนี้ พรรคพลังประชารัฐตอนนี้ในบริบททางหน้าการเมือง เดินอยู่สามคน
ครับ
หนึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
สอง พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ สาม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเดินเงียบๆหมอสัน
หมอสัน หมอสัน
สันติพร้อมพัฒน์ครับ
อ๋อครับ <laughs> แล้วคุณวิรัตเอาไปไหนแล้ว
<laughs> เออคุณวิรัต
ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> ไปพาลูกเอาลูกลูกไปลูกไปอยู่ก้าวไกลแล้ว
ไปอยู่ โคราชแล้ว เออไปอยู่ก้าวไกลแล้วได้ข่าวว่าลุงป้อมกินยาแก้ช้ำอกช้ำใน
เออ <laughs>
<laughs> มาดู ลุงป้อม เป็นนายทหารและเข้ามามีบริบททางการเมืองมายาวนานร่วมยี่สิบกว่าปีครับ
ครับ
ใจบันดาลแรงแค่ไหน
อืม
ต้นปี หกเจ็ดหายเงียบไปจากสารระบบเมื่อมีการเข้าร่วมรัฐบาลและมีสอง รัฐมนตรีว่าการ หนึ่งรัฐมนตรีช่วยอีกหนึ่งเก้าอี้ยังหาคนลงไม่ได้
ใช่
หายเงียบไปเลย หลังจากนั้น มีคน ข้างกายสร้างความกระฉับกระเฉงใหม่เพราะลุงป้อมมีโอกาสเป็นนายกลงที่ไหนเพชรบูรณ์จำได้ไหม
ขณะเดียวกัน เพชรเออลงเพชรบูรณ์
โอ้โห
คือ ยุทธศาสตร์ของลุงป้อมแล้วก็พรรคพลังประชารัฐตอนนี้คือลงในพื้นที่จังหวัดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์เดิมก่อน
อืม
เพชรบูรณ์นี่คือกวาดทั้งจังหวัด
กวาดทั้งจังหวัดครับทั้งกลุ่มสสในพลังประชารัฐเข้มแข็งที่สุดอยู่ที่นี่
ครับ
หลังจากนั้น นัดหมายคุยกับสสที่ป่าลอยต่อเป็นระยะจันทร์อังคารเนี่ยพลึบแล้วลุงป้อมเข้มแข็งแล้ว ต่อมาเมื่อวันที่หกเข้าพรรค ประชุมพรรค และประกาศตนพรรค อะไรนะพี่วี
พรรคอนุรักษ์อนุรักษ์นิยมทันสมัย
<laughs> มันเป็นยังไงเนี่ย
<laughs> ทันสมัย
แม้ว่าจะอนุรักษ์นิยมแต่เป็นคนที่ทันสมัยครับ
ใช่
หลังจากนั้นสิบสี่กุมภา
ไปบุรีรัมย์
ไปบุรีรัมย์
อือฮะ
ทำพิธีผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตครับ
ครับ
ที่วัดประชานิมิต
บุรี
บุรีรัมย์ครับ
รัมย์นี่
นี่
วันที่สิบห้ากุมภาไปวัดเล่งเน่ยี่นะครับนี่พร้อมๆแกนนำยี่สิบกุมภาเข้าพัก
อืม เออ
เขาบอกตัวนี้ฮะคนเก่าๆที่หลุดไปแล้ว หรือว่าอะไรแล้วออกไปแล้วกำลังจะออกอะไรกลับมาประชุมนะแสดงว่าหลอมรวมกันใหม่หลอมรวมตั้งแต่คนยุคก่อตั้งพรรคเนี่ยมาคุยกันใหม่
ลุงป้อมเป็นไข่แดงครับ
ครับ
ถ้าลุงป้อมเคลื่อนทุกคนก็เคลื่อนตามลุงป้อมได้เลย
เออ
เพราะลุงป้อมเป็นแม่เหล็กครับ
ครับ
ไปไหนเป็นแม่เหล็กดูดคนมาอยู่รายล้อมด้วยเป็นคนใจดี
และก็วันที่สามก็ไปจังหวัดที่สองนะจังหวัดแรกเพชรบูรณ์
จังหวัดที่สอง
จังหวัดจังหวัดที่สองคือหนองคายฮะ
แล้วทำไมไปหนองคายล่ะลุงป้อมนี่นี่นี่ดูใส่เสื้อแดงไปด้วยนั่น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 
นี่นี่นี่
นั่นเห็นไหมล่ะ
นี่เสื้อนี่เสื้อแบรนด์เนมพี่
อ่า
ใช่ไหม
โอ้โห
โอ้นี่ นี่
ไปหนองคายรอบนี้ลุงป้อม
สดใสจริงๆ
สอสอพลึบเลยคุณเชื่อไหมล่ะ เออหนองคายเนี่ยไปหนองคายครั้งนี้น่ะเป็นตัวบ่งบอกว่าลุงป้อม ไม่มีอวสานครับ
<laughs>
เออ ลุงป้อมลงรอบนี้ดูที่ลงพรึบคนปุ๊บเลยทั้งสส
เพราะ
ทั้งกรรมการบริหารพรรคทั้งคนใกล้ชิดทั้งผู้ก่อตั้งพรรคพลึบเลย
ต้องบอกว่าที่ลุงป้อมไม่ยอมอวสานเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
อ่า ครับ
หรือว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยมีคนใกล้ชิดเนี่ยบอกว่าอาจจะถึงเวลาเสนอแนะนะคนใกล้ชิดรักกันเนี่ยว่าถึงเวลาเสนอแนะว่าลุงป้อมวางมือเถอะ
อ่า
ได้พักผ่อน
อ่า
เออได้พักผ่อนเพราะร่างกายบางส่วนก็ต้องต้องพักผ่อนนะเออต้องพักผ่อนใช่ไหมแต่ลุงป้อมยืนยันที่จะสู้
ก็ละ ต่อมามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างจากป่าลอยต่อบอกว่าในแก่นแกนอนุรักษ์นิยมเนี่ย
ครับ
ไม่มีศูนย์รวมเลยมีคนเดียวครับ พี่ป้อม
และยิ่งได้แบบโอ้น้ำน้ำโอ้น้ำชโลมใจ
อืม
มีคนหนึ่ง
ครับ
ลึกลับมากนะ
อืม
ไปพบที่ป่าลอยต่อบอกว่าหลังจากนี้ฝั่งแกนของอนุรักษ์นิยม ต้องพึ่งลุงป้อมละ
เห็นไหมล่ะ
ถ้าคนมีคนนั้นมาพูดแบบนี้พี่โอคิดว่าต้องสู้ต่อไหม
โอ้โห กลายเป็นศูนย์กลางทันทีลุงป้อมกระฉับกระเฉง ตอนนี้คนรายล้อมลุงป้อม
ครับ
ที่บอกว่าลุงป้อมจะลาออกจะลาออกลุงป้อมยังมีโอกาสครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้คนใกล้ชิดเหรอ
เพราะฝั่งอนุรักษ์นิยมหาคนใดคนหนึ่ง ที่มากบารมีเสมอเหมือน พี่ป้อมไม่ได้เลย
รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยมีคนไปถามด้วยว่าจะเข้าไปเจอคุณทักษิณไหมเพราะเป็นคนรู้จักกันนี่
อ่า พี่วีคุณอย่าลืมนะ
ครับ
ในบรรดากลุ่มทหารในรอบยี่สิบปี
ครับ
มีหนึ่งนายทหารเท่านั้นที่มีสายสัมพันธ์สนิทแนบแน่น กับบ้านจันทร์สองล่า
ครับ
นายทหารคนนั้นคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ชัดเจนนะ
ชัดเจนไหมล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ของพลเอกประวิตร ที่เดินทางไปประชุมสส ที่ หนองคายเนี่ยมันบอกอะไร
บอกก็
มันบอกถึงความคึกคักเอาเชิงสัญลักษณ์ก่อนก่อนนะ
นี่เชื่อเชื่อว่าคนออกแบบคอสตูมเนี่ยเขาอยากให้เห็นความสดใส ลาคอสใช่ไหมดูที่เสื้อ
เสื้อลาคอส
โอ้โหนี่
แต่ลาคอสแดงนะ
ก้อน <laughs> คอสแดงนะ
ลาคอสแดงนะพรรคพลังประชารัฐทุกคนใส่น้ำเงินหมดลุงป้อมใส่แดงครับ
อ๋อนี่นี่นะนี่นะ
หัวหน้าพรรคแดงครับ
อ๋อ ไม่ใช่หัวบ้านน้ำเงินเหรอ
เอาพรรคพลังประชารัฐน้ำเงินแต่หัวหน้าพรรคใส่เสื้อแดงครับ
โอ้โห
บอกอย่างเดียว ป้อมอ่ะกับแดงอ่ะ รักกันนะ
อ๋อเหรอต้องต้องการสื่อนั้นเหรอ
และที่ลงหนองคายทำไมลงหนองคายมีสสสามคน รอบก่อนโน้นกวาดเรียบ
ครับ
รอบนี้เพื่อไทยแทรกสอง
อืม
ปรากฏว่าลุงป้อมพาพลังประชารัฐเข้ามาหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นหนองคายถึงแม้จะได้หนึ่งก็ยังเป็นพื้นที่สำคัญนะ
พี่วีดูคะแนน
ใช่ยังเป็นที่สำคัญของพลังประชารัฐนะ
ใช่
ถ้าเทียบปีหกสองเนี่ยเขาโอ้เป็นฐานที่มั่นเลยเพราะฉะนั้น
ใช่
ไม่แปลกที่ลุงป้อมจะยึดหนองคายเป็นฐานที่มั่น
อ้าวแล้วหนองคายมีใครเป็นสสได้มาห้าหมื่นเจ็ดนะ นี่เขตหนึ่งกระแสตระกูลพรพงศ์พรรคไหน
อืม
พลังประชารัฐครับ
นี่
เขตสอง ชนกจันทาทองเพื่อไทยเขตสามเอกธนัทอินลอดจากเพื่อไทยครับ
อันนี้เพื่อไทย เพื่อเพื่อไทยนะครับ
สองต่อหนึ่งครับอ้าวสิ ลุงป้อมลงพื้นที่หนองคายปฏิบัติตามแผนอะไร คนข้างกาย ลายล้อมบอกว่าแผนนาคราช
มีชื่อแผนเลยเหรออันนี้เหมือนพวกไอ้ตำรวจทหารเวลาจะบุกที่ไหนเขาต้องมีแผนใช่ไหม
พญานาค
โอ้
คุณเห็นไหม
แผนนะ
พญานาค ที่รอบหนองคายแม่น้ำโขงมีพญานาคแผนนาคราชครับ
เป้าหมายของแผนนาคราชเนี่ยเดินสายสร้างฐานที่มั่นทางด้านการเมือง
อ่า
หวังกลับมาปักธงเต็มๆที่หนองคายสร้างความนิยม
ครับ
เตรียมคนลงเลือกตั้งนายกอบจรอบหน้า
อืม
ที่จะมีปลายปีนี้แหละ
ต่อมาคือประชาสัมพันธ์นโยบายพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ที่ ลุงป้อมเคยทำน้ำถนนพื้นที่สปก
ครับ
เห็นไหมล่ะ
อืม
เอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินและแก้ปัญหาเรื่อง ธนาคารคนจนธนาคารที่ดิน
อ่าเรื่อง เรื่องแก้หนี้ก็อะไรนะก็เริ่มแต่ลุงป้อมนะ
นี่ ต่อมาสิ่งที่ลุงป้อมลงรอบนี้ที่คึกคักคืออะไรหล่อเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยง และบรรดาแกนนำสมาชิกให้กลับมาคึกคักหลังจากห่างหายกันไป
ครับ
พี่วีดูลายล้อมลุงป้อมดิ
อืม
เนี่ยเนี่ย นี่พี่วีดูนะ
ครับ
ตรีนุช ไพบูลย์
ชัยวุฒิ
ชัยวุฒิ
อืม
เห็นไหมล่ะ เยเซียม
อ่าข้างหลัง
นี่สันติ
อืม
รึบเลยครับ ลุงป้อมบอกว่ายังไงลงพื้นที่หนองคาย คนที่ถือที่ดินสปก.ไม่ต้องห่วงรัฐไอ้พรรคกำลังขับเคลื่อนอย่างนี้อยู่สปก.แจกเอาไปทำมาหากิน ตอนนี้ มีคนที่รออยู่เท่าไหร่สี่หมื่นกว่าคนน่ะ
สี่หมื่นคนที่ยังไม่รับโฉนด เราจะจัดการให้ทั้งหมดเพื่อจะได้มีที่อยู่กินเลี้ยงตัวเองเพื่อทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
นี่
นี่นโยบายของพรรคนะ
นอกจากนี้ลุงป้อมยกพล ไปที่สปป.ลาวเข้าทำเนียบรัฐบาลที่ ลาวครับเข้าพบใครครับ เข้าพบสอนไซศรีพันดอนครับนายกรัฐมนตรี ของสปป.ลาวครับทายาทของท่านคำไตศรีพันดอนครับ
และยังพบใครอีก
นอกคนที่อยู่ทั้งหมดเขามารับมีใครรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสิ่งแวดล้อม
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศและเจ้าหน้าที่ระดับสูงบ่งบอกอะไรครับ บ่งบอกว่าบิ๊กป้อมพลังประชารัฐกับ ประเทศเพื่อนบ้านผู้นำเนี่ย สนิทแนบแน่นกันครับ พี่วีดูภาพที่เขารับสิ
ครับ
องค์คณะที่รับบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ธรรมดานะ
คือ คือตั้งแต่การวาง ไทม์ไลน์ตั้งแต่หนองคาย
อืม
และไปถึงสปป.ลาวเนี่ย พยายามที่จะสะท้อน ภาพออกไปให้เด่นชัดว่าบารมีลุงป้อมนั้นยังไม่หมดนะและพร้อมที่จะเดินหน้า
ใช่ อืม
เป้าหมายชัดเจนครับก็คือการฟื้นชีพ ให้พลังประชารัฐนั้นกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งระดมคนเก่าๆที่เคยออกไปแล้วกลับมาวางยุทธศาสตร์แนวทางของพรรคพลังประชารัฐ หลังจากนี้ต้องมาดูกันต่อไปว่าพลังประชารัฐจะฟื้นชีพคึกคักมาได้มากน้อยแค่ไหนครับ